พี่น้องขามาผัด แตงกวา มะเขือม่วงหัวโคราบี้ที่ปลูกเอง ผัดกับพี่น้องใส่น้ำมันหอยใส่ ซีอิ๊วขาวอะไรอย่างเงี้ยบางทีอาจจะใส่ไข่ลงไปด้วยค่ะไข่สักสองใบค่ะ แต่มะเขือม่วงไม่รู้มันเข้ากันหรือเปล่ามันมันมีแล้วมันจะเสียมันกลัวว่ามันเสียมันไม่เสียหรอกค่ะพี่น้องค่ะยังไม่เสียก็เลยเอามาผัดปนกัน ผัดผักปนปนกันไปว่างั้นนะคะพี่น้องค่ะ <laughs> เดี๋ยวค่อยดูกันนะคะผัดเสร็จ ตอนผัดเสร็จนะคะน่าทานค่ะพี่น้องขานี่ค่ะสุกแล้วเดือดปุดปุด <laughs> มะเขือม่วงแล้วก็แตงกวาแล้วก็หัวโคราบี้ที่ปลูกเองค่ะ ก็อย่างนี้แหละไอ้มันเละๆค่ะพี่น้องข้าวนอกนาน่ะฟันหลอไม่มีฟันค่ะ <laughs> ผัดกับไข่ อร่อย ข้าวนอกนาชิมดูเมื่อกี้ปลายช้อนค่ะ พี่น้องขามาทานข้าวกันค่ะ ปลาแซลมอนทอดผัดผักรวมสามอย่างอย่างที่เห็นนั่นแหละเกากล้องแล้วก็แกง อกเป็ดกับพี่น้องขาแกงแบบไม่มีน้ำอะค่ะแกงแบบคั่วแกงคั่วอกเป็ดกับพี่น้องขา นี้เลยค่ะ มาเก้านกนาขออนุญาตทานข้าวก่อนหิวแรงแล้วค่ะพี่น้องขาหิวแรงแล้ว <laughs> หิวแรงแล้วค่ะ มาค่ะพี่น้องนี่เลยค่ะตักข้าวตักปลามาทานด้วยกันค่ะพี่น้อง เดินป่ากับพี่น้องขายามใกล้ค่ำค่ะ ทานข้าวทานอะไรเสร็จแล้วก็ทำโน่นทำนี่ในบ้าน เสร็จก็ออกมาเดินเลยค่ะพี่น้องค่ะ อากาศดีดี ออกมาเดิน นกร้อง มาค่ะพี่น้องค่ะมาเดินด้วยกันค่ะ วันนี้วันศุกร์ค่ะ ตอนเย็นๆค่ะ ป่าชุ่มชื้นค่ะพี่น้องอากาศดีมากเลยค่ะ เดินกันไป มาเดินกับข้าวนอกนาค่ะ แอ่งน้ำ ทางคดโค้ง เขียวไปหมดเลยค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องขาสวัสดีค่ะเจอกับข้าวนกนาเนเธอร์แลนด์อีกแล้วกับพี่น้องขายินดีต้อนรับพี่น้องนะคะทั่วโลกอันเป็นที่รักเลยนะคะเข้าสู่ช่องข้าวนกนาเนเธอร์แลนด์ค่ะพี่น้อง วันนี้วันศุกร์ตอนเย็นๆแล้วค่ะข้าวนกนาทำโน่นทำนี่ทำทานข้าวจัดบ้งจัดบ้านเสร็จก็ออกมาเดินในป่าเลยค่ะพี่น้องขาออกมาเดินผ่อนคลายค่ะมาพี่น้องมานั่งคุยกันในรถเจอข้าวนกนาเจอกันในรถอีกค่ะพี่น้องค่ะ นั่นแหละข้าวนกนา <laughs> ข้าวนกนามีหัวข้อว่า ต้าได้ยินอย่างนี้แล้วจะกล้าไปอีกเหรอ น่ากลัวต้าได้ยินอย่างนี้แล้วจะกล้าไปอีกเหรอข้าวนกนาได้อ่านค่ะพี่น้องค่ะได้อ่านคอมเมนต์ของพี่ท่านหนึ่งที่น่ารักนะคะพี่น้องค่ะ อ่าพี่ก็เขียนมาหาข้าวนกนาเขียนคอมเมนต์มาบอกว่านะคะ ข้าวนกนาจะห่าน พี่ก็คงเป็นห่วงอะนะ เรื่องไปซาวน่าเรื่องเข้าเข้าเอ่อเอ่อข้าวนกนาน่ะชอบไปยิมไปฟิตเนสแล้วเข้าซาวน่าไงครับพี่น้องแต่วันนี้วันศุกร์ไม่ได้ไป ตามจริงวันศุกร์ซาวน่าน่ะมีแต่มีแต่ผู้หญิงหลังจากหกโมงเย็นนะคะพี่น้องค่ะ ผู้ชายก็ห้ามเข้าหลังจากหกโมงเย็นตรงจนถึงสี่ทุ่มมันเป็นดามันเป็น lady night <laughs> แล้วพี่ก็คอมเมนต์มาบอกกับข้าวนกนาว่า เอ่อวันจันทร์ที่สิบ มิยอที่ผ่านมาก็วันจันทร์ที่ผ่านมานั่นแหละวันที่สิบนะมีหญิงไทยอายุเจ็ดสิบสองปีไปซาวน่าในยิมที่ใช้บริการเป็นประจำ เอ่อ ในห้างเซ็นทรัลแจ้งวัฒนะ เสียชีวิต ในห้อง ซาวน่าหลายชั่วโมงกว่าจะมีพนักงานไปพบ ก็หกโมงเย็นแล้วโอ้แสดงว่า คนนั้นที่เขาอายุเจ็ดสิบสองปีก็เสียชีวิตตั้งแต่ตอนเช้าอย่างนั้นนั่นเหรอคะ พี่ก็คงคิดว่าคงอย่างนั้นแหละนะ กว่าจะไปเจอก็เย็นแล้วนะคะโอ้ยแล้วทำไมอ่ะอ่า ข้าวนกนาอยากจะบอกเล่าถึงซาวน่าที่ข้าวนกนาไปนี้นะคะที่ยิมที่ ฟิตเนสนี่นะคะพี่น้องค่ะ ซาวน่าที่ฟิตเนสที่เอ่อเอ่อข้าวนกนาไปนี่จะมีคนอยู่ตลอดเลยเพราะว่าคนเยอะค่ะพี่น้องมันมีสองห้องค่ะ ห้องเอ่อ ห้องห้อง ห้องไอน้ำกลิ่นยูคาลิปทัสกับห้องที่มันไม่มีไอน้ำอ่ะห้องแห้งอะค่ะพี่น้องค่ะ นั่นแหละค่ะแล้วทีนี้เอ่อเอ่อ วันศุกร์แค่นั้นแหละค่ะพี่น้องค่ะวันศุกร์วันเดียวที่มีเอ่อหลังจากหกโมงเย็นที่เฉพาะให้ผู้หญิงเข้าอะค่ะพี่น้อง เอ่อทุกๆวันก็มีคนเต็มตลอด แล้วเอ่อในห้องอะนะในห้องที่เราเข้าไปในซาวน่าน่ะที่มีโซฟานั่งอะนะ ใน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 บริเวณนั้นน่ะ มันจะมีนั้นนะพี่น้องมันจะมีสั่งดื่มสั่งอะไรได้เลยจาก จากจอที่ปรากฏจอนั้นใช่ไหมมันเป็นจออยู่มันเป็นวงจรมันเป็นจออยู่แล้วกด ปรากฏแล้วก็ เราจะเอาดื่มอะไรดื่มชาดื่มสมูทตี้อะไรอ่าก็คุยทางตรงนั้นเลยค่ะในในจอนั่นแหละค่ะเขาก็เอามาให้ นะที่ซาวน่านะคะพี่น้องกาแล้ว ในซาวน่าที่นี่ที่เข้านอกนาไปนะพี่น้อง เข้านอกนาว่าไม่น่ากลัวนะถ้าเกิดอะไรขึ้นอ่ะคนเห็นตลอดยังไงรู้ไหมคะพี่น้องขาที่ reception อ่ะนะเวลาเราไปในฟิตเนสอ่ะ พอไปถึงแล้วจะมี reception เอ่อกุญแจเราต้องนั่นกุญแจนะอ่าว่าเราเข้าไปแล้วอ่ะเราเราเรา กด เอ่ออะไรอ่ะกุญแจนะเราก็เอ่อ นั่นที่ตรงนั้นน่ะนะแล้วเอ่อเราก็เข้าไป ประตูมันก็เปิดค่ะพี่น้องค่ะแล้วทีนี้เออ อ่าแล้วอะไรอ่ะที่ reception อ่ะพี่น้องเขามีนะ เขามีจอเป็นจอวงจร โทรทัศน์เหรอกล้องเหรอกล้องวงจร วงจรเปิดอยู่ในนั้นน่ะที่ reception น่ะนะเขาจะมองเขาจะเห็นอยู่ เอ่อคนที่ทำงานที่ว่าเสิร์ฟน้ำเสิร์ฟอะไรอ่ะมันจะมีจออยู่ตรงนั้น ก็จะมองดูอยู่ อ่าว่าคนโน้นคนนี้ทำอะไรอย่างเงี้ยใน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  ในเอ่อฟิตเนสหรือว่าในอ่าในซาวน่าทำไมเข้านอกนาถึงทราบในซาวน่าครับพี่น้องค่ะวันก่อนเข้านอกนาไปนั่งในห้องในห้องอ่าห้องไอน้ำอะค่ะพี่น้องเข้าไปในห้องไอน้ำนี่ต้องต้องต้องแก้ผ้าหมดเลยนะเข้าไปกับผ้าเช็ดตัวไม่ได้ห้องอีกห้องหนึ่งเข้าห้องที่แห้งอะค่ะเข้ากับ เอ่อ นุ่งผ้าเช็ดตัวเข้าไปได้แต่ห้อง ห้องที่ว่าให้น้ำอะนุ่งผ้าเช็ดตัวเข้าไปไม่ได้นะคะพี่น้องค่ะ นั่นแหละแล้วเข้านอกนาก็รู้ เพราะว่ามีผู้ชายคนหนึ่งเขาใส่กางเกงเข้าไปนะกางเกงว่ายน้ำของผู้ชายขาสั้นนั่นแหละ แล้วบังเอิญ reception เขาคงเห็นทางจอจอวงจรเอ่อโทรทัศน์ที่มันมีอยู่ที่ reception นั่นแหละค่ะ แล้วเขาก็เดินมาเลยพอเห็นผู้ชายคนนั้นเข้าไปในห้องเอ่อ ที่ว่าไหน้ำอะค่ะเข้าไปทั้งกางเกงเขาจะมาเดินเดินมาแล้วเข้าไปเคาะประตูเลยว่าห้ามใส่กางเกงเข้าไป ต้องต้องแก้ผ้าหมดเลยนะเข้าไปในห้องอ่ะห้องห้องเอ่อไอน้ำอะค่ะพี่น้องค่ะซึ่งตอนนั้นเข้านอกนาก็นั่งอยู่ด้วย <coughs> ก็เขามาเคาะประตูบอกผู้ชายคนนั้นไง ว่าห้ามใส่กางเกงเข้าไปต้องแก้ผ้าอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ยนั่นแหละถึงเข้านอกนารู้แต่เข้านอกนาก็รู้ แล้วแหละนะว่าเขาต้องมีกล้องโทรทัศน์วงจร วงจรเปิดที่ได้ดูหมดเลยว่าใครทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยในห้องซาวน่าหรือห้องโน่นห้องนี่เกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่น้องค่ะ มันมันมีอยู่ที่ฟิตเนส แล้วถ้าเกิดใครหัวใจวายหรืออะไรอย่างเงี้ยในในในนั่นน่ะนะเขาจะเห็นเห็นเห็นทันท่วงทีค่ะพี่น้องเห็นทันท่วงทีเพราะว่ามีกล้องวงจรเปิดอยู่ตลอดเวลาค่ะพี่น้องค่ะที่เข้านอกนาไปนะคะ แล้วที่พี่เขาเขียนบอกมาที่ว่าเซ็นทรัลแจ้งวัฒนะ ผู้หญิงไทยอายุเจ็ดสิบสองปีเสียชีวิตแล้ว ตั้งนานฝ่าจาก พนักงานจะมาเจอ แล้วเขาไม่มีกล้องวงจรเปิดหรือคะที่ reception น่ะที่ว่ามองเห็นไปทั่วน่ะนะพี่น้องค่ะนั่นแหละที่นี่ก็มีอย่างนั้นที่ที่ที่เข้านอกนาไปอ่ะนะแต่คนคนที่ทำงานอ่ะเขาไม่มาดูอยู่ว่าคนจะแก้ผ้าหรืออะไรหรอกนะคะที่ที่เนเธอร์แลนด์อ่ะเพราะว่ามันเป็นเรื่องธรรมดา ในห้องซาวน่าอะไรอย่างเงี้ยเดินยืนคุยกัน เอ่อไม่ใส่เสื้อผ้าแบบแบบแบบแก้หมดเลยอะไรอย่างเงี้ยแบบเป็นเรื่องธรรมดามากเขา คนที่ทำงานที่ reception เด็กๆพวกนั้นเขาไม่เขาไม่เขาไม่ดูเขาเขาชินค่ะเขาไม่ดูค่ะพี่น้องค่ะก็นั่นแหละอยากมาเอ่ออยากมาพูดคุยเรื่องในซาวน่าที่ที่ที่นี่พี่ พี่แกเอ่อพี่พี่ท่านนี้ใจดีมากๆเลยทุกอย่างเลยเขาจะมา บอกเล่าเข้านอกนาเรื่องโน้นเรื่องนี้ เข้านอกนาเอ่อคิดว่าเขาคงเป็นห่วงอะนะเห็นเข้านอกนาน่ะจะมาบอกว่าเอ่อบอกบ่อยๆว่าไปฟิตเนสแล้วก็ ไปอ่า เข้าซาวน่านั้นขอบคุณพี่มากๆเลยที่เขียนมาบอกมาเตือนมาเล่าอะนะพี่ขา ขอบคุณมากๆเลยแต่เอ่อไม่เป็นไรเข้านอกนาว่าที่นี่น่ะไม่เป็นไรค่ะ ในห้องซาวน่าน่ะเอ่อเอ่อมีกล้องวงจรเปิดอยู่เขาสามารถดูได้หมดเลยในจอมันมันจะมีจอมองเห็นอยู่ที่ reception ค่ะ นั่นเลยค่ะยังไงก็ขอบคุณมากๆที่เขียนมาเป็นห่วงแล้วทีนี้นั่นแหละ จะกล้าไปอีกไหมล่ะพี่น้อง <laughs> จะได้ยินอย่างนี้ กล้านั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะกล้าไม่ไม่เป็นไรค่ะโอเคนั้นก็คุยเรื่องสาวหน้าสนุกสนุก Khawnorkna ก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะคะพี่น้องค่ะเดี๋ยวขับรถกลับบ้านค่ะเดินเสร็จเรียบร้อยแล้วต้องมานั่งคุยในรถอีกแล้วฝากกดไลค์กดติดตาม ฝากคอมเมนต์มาพูดคุย กันด้วยนะคะพี่น้องค่ะขอบคุณพี่น้องมากๆเลยนะคะขอบคุณมากค่ะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ